เริ่มจาก น้ำแร่ก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็มาลงตัวมอยเจอร์บำรุงผิว เลือกตามสภาพ ผิวของแต่ละคนเลยนะคะ ผิวแห้งผิวมันก็ใช้ให้ตรงตามสภาพผิว จะบอกความลับว่า เวลาที่เราลง ไม่ว่าจะเป็นมอยเจอร์หรือผลิตภัณฑ์ใดๆก็ตามนะคะ เรามีความจำเป็นต้องลงหลายตัวเนี่ย แต่ละตัวเนี่ยต้องให้ซึมก่อน ให้ซึมให้สู่เข้าผิวให้เรียบร้อยแต่ละชั้น แล้วค่อยเติมชั้นต่อไป เมื่อตัวมอยเจอร์ซึมเข้าสู่ผิวเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไป ก็จะมาใช้ตัว primer นะคะ วันนี้พี่ปูใช้ primer ของตัว MAC แตะรองพื้นบางๆนะคะ พอรองพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยจะขอใช้ตัวปัดแก้มที่เป็น เนื้อครีม ของอิงลอตนะคะ สีส้ม ก็แตะลงที่บริเวณแก้ม บางๆเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เราก็ใช้ฟองน้ำ กด ขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะใช้ตัวแป้งฝุ่นนะคะ มาเซตผิว แนะนำให้เป็นพวกแป้งฝุ่นที่มันโปร่งแสงนะคะ จะได้ทำให้หน้าเราไม่ดูหนาแล้วก็หนักเกินไป เดี๋ยวเราจะมาลงไฮไลท์กัน ไฮไลท์วันนี้จะใช้เป็นตัวเนื้อฝุ่นนะคะ อันนี้ก็เราก็ใช้แปรงที่เป็นแปรงเล็กๆนะคะ มันจะ ช่วยให้ไฮไลท์มันไม่กระจายไปทั้งหน้า มันสามารถควบคุมพื้นที่ได้ง่ายกว่า ใช้ตัว palette ของ Supermom ตัวนี้มีหลายสี ปัดที่ตรงบริเวณของโหนกแก้ม อีกข้างหนึ่งก็เช่นกัน จากนั้นเราก็ ตรงขมับ เกลี่ยนะคะเพื่อนๆ อย่าให้มันเป็นขอบนะ เริ่มจากปลายปีกจมูกนะคะ ใครจมูกปีก กว้างหน่อย ก็เหลาเข้ามาให้มันแคบ แล้วก็ปาดขึ้นไปข้างบน แล้วเราก็จะมาลงคิ้วกัน คิ้วนะคะ พี่ปูจะใช้ตัว อายแชโดว์สีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ปัดลงไปที่ตัวคิ้วก่อน ให้สีเขาดูซอฟต์ลงมากว่าตัวสีของผมนะคะ เหมือนเดิมเลย วันนี้พี่ปูจะใช้ตัว แว็กสำหรับใส่ผมของ Schwarzkopf หลอดสีเหลือง ก่อนที่เราจะ ปัดให้ตั้งเราต้องมาเซต ขนคิ้วก่อน ปัดย้อนอย่างนี้เลยนะคะ ปัดย้อนขนคิ้วเพื่อที่ให้ตัวแว็กอะค่ะไปเกาะ ที่ขนคิ้วนะคะ เวลาที่เรา เซตให้เขาตั้งมันจะอยู่ทรงได้ดีกว่านะคะ ข้างนี้ก็เช่นกัน ก็เซตได้เลย ปัดให้ตั้งอย่างนี้นะคะ แล้วก็พอถึงกลางคิ้ว ใกล้ๆตรงจุดหัก เราก็ ค่อยๆ เอนลง แล้วก็ค่อยๆเอียง ข้างนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเราเขียนเบาๆ เราก็จะได้ลุคแบบธรรมชาติ แต่ถ้าเรากดหนักมือ เราก็จะได้ทรงคิ้วที่สีเข้ม บ้างนะคะ ตรงหัวตานะคะ ใช้สีอ่อน กดย้ำหลายๆรอบได้เลยค่ะ ไลเนอร์วันนี้ใช้ตัวของ Cosluxe นะคะ สีดำ ปัดให้ชิดโคนขนตา เพื่อที่ขนตามันจะได้ไม่ตกระหว่างวัน ปัดแก้มวันนี้ใช้สีส้มพีชของ MAC หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ และอยากให้ทำคลิปนะคะเกี่ยวกับการแต่งหน้าหรือว่ามีคำถามเกี่ยวกับเครื่องสำอางในตัวไหนเนี่ยก็ทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวพี่ปูจะมาตอบให้ทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ